เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณก็มาอยู่กับผม โฟ อาร์ม อ่ะ และวันนี้โอกาสดีแบบนี้นะครับ ก็พาทุกคนมาอยู่ในค่าย สยามหกหก อ่ะ เกมที่จะเล่นในวันนี้ก็ย้อนยุคไปประมาณหลายหมื่นหลายพันปีนะครับ Jurassic Kingdom โอ้โห ตัวเนี่ย ดินแดนไดโนเสาร์ ถ้าเกิดในยุคนั้นน่าจะมันน่าดู วิ่งหนีไดโนเสาร์ได้ทั้งวี่ทั้งวันนะมันจะไล่กระตืบเราเดี๋ยว มีใครสนใจเปิดฟาร์มไดโนเสาร์หรือเปล่า อยากเห็นตัวเป็นๆสักครั้งหนึ่งนะครับอ่ะ เรามาจัดโชว์กันหน่อยนี่ไง เผ่าพันธุ์ของนก เผ่าพันธุ์ของไก่ โดนไปหนึ่งที โอ้โห ทีเล็กเข้า ว้าว ดอกนี้ไหล ว้าว คูณสี่ได้มาห้าร้อยครับ ซื้อเลยเออ ไม่รอช้าครับผม ขอเสี่ยงครับผม ดอกนี้ขอเสี่ยง ขอเสี่ยง ขอเสี่ยงดู ภูเขาไฟมาหนึ่งสองสามสี่ลูก ห้าลูก ลูกที่หกกับที่เจ็ด มาหรือไม่ ยังก่อน แต่สุดท้าย มีอีกไหม มีอีกหนึ่งลูกครับผม โอ้โห ได้มาหกลูกล่ะ แต่ตัวหมุนน้อยไปหน่อยนะครับ ดอกนี้ แต่เราก็ได้เพิ่มไปข้างในอีกหนึ่งที อู้ สวยแล้วครับแบบนี้ ตั้งต้น ตั้งต้น ถือว่าไม่ขาดทุน เออ เอาไปก่อน ตั้งเนื้อตั้งตัวให้ได้ก่อน ตัวคูณสะสมไปเยอะ ต้องเยอะๆ คูณสิบนะ เดี๋ยวค่อยฉาย เดี๋ยวค่อยเฉิด เดี๋ยวค่อยฉาย เออ ปล่อยให้เงียบก่อน หนึ่งที มา หนึ่งที สองที เผ่าพันธุ์ไก่ อืม บรรพบุรุษไก่เมื่อกี้เนี่ย นำมาอีกสี่ร้อยโว้ ไม่ธรรมดา หืม ไม่ปกติแบบนี้ ตัวจะหมดแล้ว ตัวหมุน ตัวหมุนอยู่ไหน ตัวคูณ ยังไม่ถึงสิบด้วย ยังไม่ถึงสิบด้วย จะได้อีกไหม ขอตัวหมุนก่อน ตัวหมุนก่อน เออ นี่แหละหนึ่งที สวย ให้มาสักสองลูกก็ยังดีนะ ภูเขาไฟ ภูเขาไฟ โดนโจ๊ะเขาให้ อุ้ย เผ่าพันธุ์ไก่ เผ่าพันธุ์ไก่ เอ้ย ตัวนี้ ดอกคูณ โดนดอกคูณครับผม อื้อหือ ไม่ใช่ดอกคูณที่สีเหลืองๆนะ ดอกตัวคูณอะไรอย่างเงี้ย เออ โดนอีกหนึ่งที ยา มาแล้วสี่หมุน สี่หมุน สี่หมุน ว่า เราจะได้ทั้งหมดกี่หมุนครับผมวันนี้ อ่า มาอีกหนึ่งครับผม มาอีกหนึ่ง คร่าวๆตอนนี้น่าจะได้สักสิบห้าแล้ว อือ ไหลอ่ะอู้เผ่าพันธุ์ไก่มาอีกแล้ว โอ้บรรพบุรุษไก่ บรรพบุรุษไก่ ว้า ได้ตัวคูณแบบนี้บึ้มมันซัมเบ้กันไปครับผมคูณสิบหกจะถอยไปเหลือเท่าไหร่ ถอยไปเหลือสิบสาม เป็นขั้นเป็นตอนเออ เออเป็นขั้นเป็นตอน คูณสิบสี่ และได้มาอีกสองหมุนดอกนี้ ได้มาอีกสองหมุน ยังไงโบ๊ะบะเออ โบ๊ะบะอยู่ โบ๊ะบะเลย เฮ้ยอีกหนึ่งทีไหม อีกทีสองทีสามสักที ตัวไหมได้เออมาอีกมาอีกเป็นห้าหมุน เป็นห้าหมุนดอกนี้ โอ้ คูณสิบแปดแล้วคูณสิบแปดแล้วคนดูเป็นกำลังใจอ่ะโค้งสุดท้ายแล้วครับผมโค้งสุดท้ายแล้ว มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วหนึ่งไหลไป โอ้ไม่ไหลว่ะ ไม่ดีไม่ได้การแล้วแบบนี้ โอ้ยวายเข้าสวย ไหลปะขอยาวๆขอยาวๆ ขอยาวๆ อื้อหือยาวจริง แต่ไม่มาถึงมาไม่ถึงแต่ก็ได้ไปรางวัล super mega โว้ว เอาแล้วที่สุดท้ายโอ้ยกแผงเอาแล้วได้มาอีกหนึ่งหมุน ตัวคุณบึ้มบัมซัมเบ้ครับผมดอกนี้โอ้โหสองพันเก้า ได้อยู่ต่อลมหายใจอีกหนึ่งที ขออยากไหลอีกสองทีนะคูณยี่สิบสองแล้วด้วย คูณยี่สิบสองโดนสวยเฮ้ยได้ตัวหมุนไปอีกหนึ่งไหลไม่ไหลว่ะ ไม่ไหลว่ะเก็บตัวคูณได้อยู่ ไปพึ่งบารมีของนางหน้าตัวคูณแล้วคูณยี่สิบสาม คูณยี่สิบสาม คูณยี่สิบสามได้มาอีกหนึ่งหมุนเป็นคูณยี่สิบสี่ เอายังไม่จบครับผมโค้งสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดโดนไหมโอ้โหไม่โดนที่สุดท้ายโอ้โห เราได้มาทั้งหมดยี่สิบสี่หมุนครับผมคุณผู้ชม รางวัลที่ได้รับติดไม้ติดมือมาวันนี้คือหมื่นสี่ เอาเรื่อง ฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับถือว่า เป็นของขวัญติดไม้ติดมือไปเล็กน้อยอ่า อ่ะไปแล้วผมวันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนนะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน